อยู่แล้ว ทุกคนอยู่เลย อยู่เลยทุกคนงานน้อยอีกทีทุกคน
เรียบร้อย
เอา เฮ็ด เอา โอ้
ไปทางบ้านเจ้า
ทักทายสบายดีทุกคน
อย่ามองผิด
มื้อนี้
ไม่ว่าปล่อยมากวดนะยา
บนดอกกระเจียวทุกคนบ่เคยกินจักเทื่อ
เจ้าคนต่อไป
มันต้องให้มัน
ธรรมดาจัง
เอาไปเอา
โอ้แกงเห็ด
โอ้ยทำนี้ได้เก่งกันเลย เอาเลยเฮ็ด
เดี๋ยว
ไปวะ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 เออ
โอ้
เอา
มาน
มันเฮ็ด
มานเห็ด เดี๋ยวแรงก่อน
โอ้ยนี่นะเว้ยกะทีนี้คือมาต้อมกันอะไรนะ
เออ
เราก็จับกินสำเนาะ
เนี่ยคอยห้ายเจ้าในห้วย
อืม <laughs> เพิ่งหลายโทษ
มันเกินควรแล้วแนวนี้
มามามา
มามามาลุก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 มา
มาเด้อมาเด้อเจ้าเด้อ
มาทุกอันเฮามามามา
มาทุกคนมา
กินแล้วไปกินแล้วไป
ทุกคนกินข้าว กิน เนียนดอกกระเจียว ทุกคน บ่เคยกินครั้งแรกในชีวิตเด้อทุกคนเด้อ สิลองเบิ่ง
กี่ต้อง
มีอีกบ่ มา
แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
มีอีกบ่สิปนนี่ ใช่ดิ มาทุกคนมา
มาได้บัดนี้นะ
มาเด้อมาเด้อ
เอา
เจ้าสบายดีบายดีอย่างนั้น
นี่ นี่ดอกกระเจียว
คือเก็บมาหน่อยเหรอ
หัว โอ้ยกินหลายเถื่อ
อืม โอเคอ่ะ
พักเนาะ โอ้
ของแม่มันครับ
ซีมเนียนดอกกระเจียว ของที่อะเนาะ วันนี้สิซีมแกงเห็ดบดทุกคน
มัน
ถอกน้ำจะมือจากแล้วก็หุกไปแล้ว
ไป
พอดีมันผุซื่อ
เจ้าบ่ได้อันเผาบ่ มันหอมก็หั่นนี่ได้เผานะ
เดี๋ยวเขา
เผาไหม เผาหน่อยนึง
แกงเห็ดบดแกงแห้งแสบบ่เนี่ย
คักได้
ครับเราสัมผัสเราก็กินแต่อันนี้แล้วก็แจกจนเราตาย
แซ่บอีดี
เที่ยง
คอยเห็นพักบัวถามว่าเผา
แซ่บมาทุกคนมา
จำตัวนี้แห้งแซ่บ
กับผักบัวมาเลี้ยง
อันนี้บ่ ยาแก้ไอเลย
แม่นบ่
ของแท้เลยตัวนี้ยังบ่จับ
ซื้อผักบัวมาแต่ละจึงเสื่องไว้
เพียงข้อหอย ในเมื่อเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็ สิเดินทางเนาะไปหาครัว ทุกคนเนาะ เฮาออกมาเฮามาเนี่ยทุกคน หาหมานอันหนึ่งเลยทุกคน
อ๋อโธ่ได้แล้วเนาะพอเนาะ บักได้เอา
โอ้มันเอากับดินเลยเนาะ
บ่ บักได้เอา บักกำลาบ่
ในเมื่อเฮาหมานตัวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เฮาบืนเนินมันนี่ บืนขึ้น จ่ายทำพลังทุกคน เมื่อย เมื่อยแห้งไร เมื่อยอีดี เมื่อย ทุกคนเฮามาหอดถ้ำเนาะ เฮานั่งพักก่อน จักหน่อยเฮาจังสิไปใหม่เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ในถ้ำถ้ำยังไง
พี่หลอก
ถ้ำพี่หลอกโอ
ทำช่วยแม่นาย
้
ทำตัวไม่ได้
ถามไปช่วยแม่นะ ถามพี่หลอกก็แม่นเนาะ คนมักมานอนอยู่บ่เนี่ย
มักค่อยเองแหละ
นี่แล้ว
มีแต่ทีมงานเขาเนาะ นี่ ช่วงบ่ายทุกคน จะพามาออกไปขัวต่อเนาะทุกคน หัวช่วงบ่ายๆมันสิลง แดดกำลังออกทุกคน ใช้ โอ้
โลปลายโลปลาย
โลป้ายเนาะลมค่าทีเลย
เช็ดกระบอน
โอ้
เรียบร้อย
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว มาอะไรโมทุกคนกี่นี่ ไหลลงไปจากนี่ทุกคน ที่มามันไหลออกจากนี้เลยทุกคน มันไหลลงไปลมมัน ทุกคน หอยไปทุกคน มาอะไรไป มาอะไรไปทุกคน หมูทอกตัวเดียวเนาะ มันกินหมากไม้ปลาทุกคน มันไหลขึ้นไปทุกคน หมูทอกตัวเดียว มันกินหมากไม้ปลา แดงทุกคน โอ้ มันหกลายทุกคนรัดบ่ทัน นี่ทุกคน งานเขาได้ทับลงหนึ่งเนาะนี่หอยไป โอ้
โอ้ยลูกขอเบิ่งภาพ
หอยไปทุกคน ไปน้ำมาเลยเนาะ ทุกคน โอ้ มาเขาไปนับนะทุกคน พอเท่ากำลังเขาพอเท่ากำลังเขา อยู่แล้ว ทุกคนอยู่เลย อยู่แล้วทุกคน อยู่แล้วทุกคน งานหน่อยทุกคน โอ้ นี่ งานหน่อยอีกทีทุกคน
เรียบร้อย มาในบ้านจับมือนะ
ทุกคน
นัดแรกทุกคนนัดแรกบ่เฮียงยิ่งบ่เฮียงคิดว่าบ่ถือที่จริงมันถือนะน้องมามาทับอยู่มาทับอยู่ที่ลงมา อ๋อตัวใหญ่อะเลี่ยน3 ศอกบ่อยู่เลยทุกคน
เอา
เอาเลยเอาเลย
เอาทุกคนเนาะ
เอา
หิน
จังได
เอาสู้
เจ้าไว้กูมาโน่นนายพา โอ้ มาจับมือนี่
ตัวเดียวกัน
อ๋อ
พอแล่นลงมาตามทางนี่มาลัดอยู่พี่บ่นี่ มาเกิบก็มาการไล่มา
โอ้
ถ้าเกิบแล่นอื้อใส่ มันเฮ็ดจังสีใส่ตะเกิบป๊อบออก ตะเกิบแล่นป๊อบออก ยังออกมายังออกมาบัดนี้ขอยแล่นไปผู้ที่เห็นตั้งแต่ทางหลังมัน
อ๋อ
อันนี้มันถือแถวคาม
เออ
โอ
อย่างนี้
้
เห็นแต่หลังมันขอยนำเลย
โอ้โ
เกือบบ่
มัน
หทุกคนเลย
มีโอกาส
มาเลยมาเลย
ประมาณบาง50 โลเนาะ
โอ้ยฝุ่นแหละ
กลัว
ฮะ
กลัวกลัว
กลัวกลัว
ว่า
กลัว หนึ่ง
สามเนาะ
สามสาม
ไม่แทกไม่แทกเบิ้ง
สามสาม
สามศอกบ่
สาม โอเคสาม
เออ
เอาผ้ามาหน่อย บัดนี้
สอง
สาม
สามศอก
พอดีสาม
ผู้ที่สาม
พอดีสามศอกมันบ่
แมน สามศอกพอดีเป๊ะ
เออคักละคักละคัก
มัน
นี่
ละ
มาจับมืออีกรอบ
บ่มีมือจับ
คัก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 มาพี่มาพี่
บ่มีมือจับเอานี่
นายพลาดไปมาแล้ว3 ศอก
สามศอก ทุกคน ตอนนี้เราก็มาอีเวอร์เลยเนาะตอนนี้เนาะเราสิกลับทับเราเลยทุกคน เพราะว่า มันก็ใกล้เติบเนาะ2 กิโล
เฮ้ยเรามาละกูครับ
หอนทับเราทุกคน
ฮะ
ข้านหนึ่งก็สิบ่ไหลทุกคน สองคนเนี่ยทุกคน
ได้อยู่
บักไล่มาแล้ว นี่ มาแล้ว บักไล่มาแล้วบัดนี้
ไป
มันเป็นทางมาเลยนะ
พอ บักไล่มาแล้ว
นี่เด้บักลาย ขึ้นฮอดเทิงก่อนขึ้นเทิงก่อน
โอ้ย
แห่รถไปที่เก่า
เอาไป
เอามัดเบิ้งของกูมัดกู
โอ้ย
แล้ว
แขวกำลังแรงแรมพอดีเลยทุกคน อ๋อ มึงคือหย่ำคือรุดไหน แขวหมูตัน
มักทอกอยู่หลังเล่าแห่งสิว่า
บัก80โลทุกคน
มัน70แล้วนี่คอยมา80
80 80
จม
ขนาดว่าสองคนได้
เออ
ถ้าของคนเดียวล่องย่อเบิ้ง
โอ้ยบ่ลุกซ้ำ
ตามอีกเทื่อนึง ใกล้สิฮอดแล้วทุกคนเลย ยังอีกประมาณ50เมตรนี่แหละ
เขาใช้เขาหัวหรือบ่เขา
เปลี่ยนยกที่3
เด้เขาบักแอล
ปล่อยว่า
ฮอดทับเลยทุกคนเด้อ
ก็ได้ล้างทำบ่มัน
ฮอดทับอันนี้เฮานอนอยู่ถ้ำเนาะทุกคน ฮอดเลยฮอดเลย
โอ้มันหก
มันเปื้อน
นะอยู่หัน
ช่วงนี้ก็ฝนมันกำลังสิมาเนาะทุกคนเนาะ เฮา กำลังสิดังไฟเองจักมันสิทันบ่ทัน เฮาดังไฟแล้วเฮาก็สิ เผาเลยทุกคน
อันนี้ออกมา
โอ้แนวนั้นเนาะก็เห็ดเนาะ แม่นแนมสิบ่ได้ฮ้อนไฟเนาะ โอ้
ใส่แท่นบวงเนาะ
กล่องให้นะ
ไปแอกพวกเด้อ ทำเป็นน้ำ
ไม่ห่วง
เอาเลย
พันแห้งไปใช้ดิ
คำลากินเบิดก่อน
นี่
เขามีคนงานเขาก็อยากเขานำตัว
มันอ่อนบ่ปีนนะผ่านมอง ปีนก่อน
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ หนังกรอบ
มองเมียงไปใส่ดิ
ค่อยเกี่ยว
ปีนประมาณปีนอีกมัดนึงคอยหก
มา โอเค เอาละบ่ ห่วยพอแล้วนะ เดี๋ยว โอเค
นี่ตัวนี้
ได้หมด
เอาวันนี้ก็มาสิเฮ็ด
มา ไปรักษา คุณบ่เอ้
โอ้
ยอมเรียบเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
ยอมเล็บน้ำบ่มื้อนี้
ยอมแล้ว
เอา ตามคำเห็นห้องของอันน่ะ FC เด้ FC เพิ่นว่ายอมเล็บให้กินเบิ่งแหน่เพิ่นว่า
ยอมเรียบเด้อ
บ่ได้ว่าเต FC ได้ <laughs> บ้านมองก็อยากเลยนะ
ยอมเล็บบ่
โอ้ยบ่ได้ ยังไงแก้ว
การกรอบตรงนี้เนี่ยโอเคเลยทุกคนเลย
ปีนปีนปีน ปีนปีนพระ
ยังไงแก้วก้อยแล้วหรือว่าอะไรพะ
ปี
ก้อยหายเรียบร้อยแล้วแจว
โอ้มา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 เออคักคักคัก รอบนี้ได้กินยอมเล็บเนาะ
นี่
เอายอมเล็บ
โอ้ สมการโลกค่อยมาก หลายหมื่นหลายวันเติบเป็นเดือนนะเพราะว่า
มันใหม่เนาะ
โอ้ไม่จำเป็นเลย
เมื่อใดผ่านมามันก็บ่ใหญ่ รอบนี้ใหญ่ เลยกินยอมเล็บ
ลงป่าบางเขียวบางก้อนนี่ ประมาณน่ะเห็นมั้ยล่ะ
มานแต่ว่า บ่ได้ยอมเล็บ
อ่ะอย่ามัน
แก้วนี่ก็ขอเป็นขอได้นี่เบิ้งขอสดนะ
ห้อยผ่าน มาเอาทั้งคนมันเขานะผ่าน
ก้อนหน้าหรือก้อนหลัง
นี่ข้างขายมันช่าง คน
ไปปะ
เอายับไปพุ่นเด้อ
นางโซเฟีย
โซเฟียนี่ก็ได้
ให้เพิ่นหันเอากรอบมันหันให้เพิ่นบ่มีกรอบ กรอบใส่ไผ่
ได้เดี๋ยวก่อน นั่งนั่ง
ตัวทางเหรอเนาะตัว W อ่ะ
เลย
อาเสียเป็นพระ
ฮะ
โอ้ว้าว คือว่าวางมันก็ได้
ทางพูดเพราะ
มองเจ้านี่รถ
เออ
มึงนี่เลย
ครับในหาดนั้นก็คัก
โอ้ยเรื่องหมูแดงเลย
จม
มันหักไป
อยากไรบนนี้มันใส่วะ อยากไรบนนี้มันใส่
มาพอมา พอชีวิตมาพอมา พออยู่ได้
อยู่เป็นบ่
แตกเลย
มาแดงใช่มาแดง
น้ำมัน ปั้นฉลดนั่นไป
กินบ่เป็น
ไปได้
นี่กับในข้อมันเนาะ
บ่เป็นทุก
อ๋อ ไปดอก
มันอาจจะเบาบางในช่วงหนึ่ง
ในข้อกับฟาดดีกว่า ในข้อนี่ เผา
ห่วยเผามันเลืองเบิดโต
เฮ็ดหน้าปกก็บ่ได้เนาะ
หนังกรอบโอ้คัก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 หนังกรอบ ไหม สุดยอด ยำปุ๊บปุ๊บพูดเลย กินหูทุกคน หูหมู มันหูหมาเลยหูหมู
น้ำออกเลยเนาะ
เอาบ้า
มามามา
นี่โอ้ เรื่องคักเนาะ
เออเห็นบ่ งามบัด
โอ้คักเลยป่ะ
มาครับ ปีมันบ่
กันจะม่วน
หนังกรอบกรอบคักอีดีทุกคน
ได้เวลานั่งกรอบเฮาแล้วบัดทุกคน
กรอบกรอบคักอีดี
บ้านใหญ่เฮายังบ่ทันมาทุกคน บ้านใหญ่เพิ่นยังไปหลอกอยู่
เอา เอาเลย ไปต้มเลยฮะ
มามามา
พอแล้วเอาเขามาผีแล้วบัดนี้
กี่คนเนาะ กี่คนเนาะ
ทำก็ได้นะ
โอ้ยมากัน โซเฟีย
เรียก เห็นบ่เนี่ยพ่อบ้านเป็นอยู่บ่
ฮะ
เลยอันนัง
บ่เป็นไรนะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ไปหันแล้ว
โอ้นางหยาบ
ไปมันไปสู้ด้วยโอ้กูไว้กู ยำก่อน
โอ้ดำปึกๆนะ
พ่อยากเอาก้อน
ใช่ไหม
เยี่ยว
อันนี้พ่อบ้านซอยโลดตัวน่ะนังมัน
บ่ซอยทางนั้น ทางนั้นสิ
ปั้งอันนี้ก็ปั้งเอาโตแล้วนะ
โอ้มันคือเก่านะเฮ้ยมาติ
มามา มามากินกัน
โอ้ยกำลังซอยเลยทุกคนนะ
เงินจะมือห่วย
บ่คิดดอกว่าสิได้มัน
อืม
ที่มันเอาน้ำมา
ชื่นชม
ทำพื้นที่ทางดื้อมา
อืม
เนี่ย
เบิ่ง
ยังพันมองบ่ล่วงบ่พันมอง บ่ได้ทักบ่
ได้ยินบ่มันว่า
อย่าบ่ท้อง
นั่งก็แต่นั่งเนี่ยนั่งยากปะลิ
กูว่าเอา
เอาแลนไปหอดมันนั่งโอ้โหอยู่มาหุ่มจะเบิดจ้าจริงจ้ายังว่ามากูหุ่มเบิดล่ะ ยานผู้เพิ่นนำยานบ่เที่ยงที่มันหลายลูกตายแล้วมานี่ว่ะ อย่ายิ่งเด้ออย่ายิ่งเด้อก็ยืดเบิ่งซื่อๆตัวเองเลย ย่างก็ไปกับสั้นผ้ากันนำลูกโง่ไม่ใช่
พริกคนนี้เพราะว่า
บ้า
เข้าซะเลย เข้าใส่
ยิ่งข้างหลังมันถือขาหลังกับบักแอล
กินก่อนทุกคน
ผลนะ
นั่นนะ
คำใหญ่ๆเลยทุกคน ขาวน้ำ เป็นไหมท้อง
น้องมาจะได้กินได้สิเด้อ ให้เจ้าของกินก่อน
อะไรใช่
นี่
บอลเขาพก
บอลกูยิ่ง
บอลเขานั่งพกฮอนปีกายครับ
บอลกูยิ่งคือเก่าโลด
มองนำมาหามึงฮะ บ่ เห็นบ่
เขายิ่งในหนทางเขายิ่งมองหมูออกทางตอบ นะคอยน้อยๆแต่นะ
ก็ไปลงจะบอลกูยิ่งโลดไก่กันฮะ
มองหอยต้องตอบนางหลัด
พี่ไม่ไล่ลงกับปลาเพกพี่ ปลาเพกน้องขั้วพี่ แต่
ได้โซ่บ่
โย่
ได้
ส่งซื้อได้เนาะ
ประมาณ20
โห
บ่ถึง
30
ถึงแล้ว
ก่อน
ตกเช้านี่กินตำดอกกระเจียวเนาะ ทีมงานเฮามักเป็นแนวนี้แหละ
มันต้องปลุกก้อนเนาะ
ขึ้นนี่พันว่าผู้เช้าทำหน่อยมัก ว่าหนาว
ให้น้องมากินน้ำเนาะทุกคนเนาะ
เออใช่มาเกิบ
ก็จะได้กินเกิบ
เกิบได้
ผู้นอนอยู่
ตับ
พูดนอนพูด
กินตะบานอีก
ก่อนที่ให้นั่ง ให้มาเกิบให้ สองขาก่อนเอาลองเบิ่งแหละ เอา เออ
คือเกิดพ่อที่ไปนอนเลย
ในเมื่อน้องมา เฮาไหลเฮาก็ให้โตกิน
โอ้ย เมื่อเลย
ในเมื่อเฮาลงมาถามแล้วทุกคนเนาะ เทิงฝนตก เฮาสิ แกะเนื้อในขามันออกเนาะ ดันมาไป ໂອ້ ຕົວນີ້ ດຶງອອກດອກ ໃສ່ສອງເລີຍ.
ເຮັດແມ່ເຮີຍສັນໂຕ ຢ້ານເຮົາເຮັດບໍ່ຖືກໃຈ.
ສາມເນາະ.
ເຮົາວ່າເວົ້າກັນແມ່ນເດີ ນີ້ເດີ ຕົວນີ້ໂລດນີ້ ມັນມັກຕົວໃດ.
ແມ່ນຂອງເຈົ້າ.
ຢ່າມາຈອກ.
ເອີ ອອກກໍໄດ້.
ໂອ້ ຫິວນອນຫຼາຍ ກິນເຂົ້າປຸ້ນໂອນຕິນກ່ອນ.
ເຮີ້ຍ ດອນນີ້ຢູ່ຂ້າງຖ້ຳພະລັງນີ້ກະ ໂຕມັນໄລ່ກັບພວກເຈົ້ານີ້ເພຍ ສຳຄັນເດ້.
ແມ່ນ
ຄູ່ເທື່ອນອນໄດ້ດອນຕົວນີ້ ແຕ່ວ່າມັນຢູ່ພື້ນແມ່ນ ພຸ່ມ.
ວ່າເຮົາຂຶ້ນມາ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ
ຄົນເນາະ.
ເປັນບາງຄົນຄືກັນ.
ນີ້ເຮົາກໍຫ້ອຍຈຸ່ມ
ແນ່ເບິ່ງ ເອີ
ນ້ຳເກືອ
ພໍແລ້ວດີ
ເຮົາກໍຊິໄປຫ້ອຍຍ່າງນະທຸກຄົນ. ໂອ້
ໃຫ້ໃສ່ໂຄມໄວ້
ມາ ຂ້ອຍຊິເອົາໃສ່ໃຫ້ເຈົ້າເພຍ.
ເອົາມາ ມາ
ເຈົ້າເປັນຜູ້ໃຫຍ່.
อืม
ເອົາລະບໍ່ນາຍພານ.
ບັກການ.
ເອົາ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາເຮັດເປັນຕອງແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຊິເອົາຂຶ້ນລົມຄວັນທຸກຄົນເດ້. ພໍແລ້ວບໍ່ສ່ຳນີ້? ເອົາຫຍັບໄປພຸ້ນນີ້.
ເອົາໃສ່ກາງໆນີ້ເດີ ຍັບໄປພຸ້ນ ຊົນໆພຸ້ນນີ້.
ເນື້ອລົມຄວັນນີ້ຫອມໄດ໋ທຸກຄົນ.
ຫອມແລ້ວກໍແຊບເນາະ.
ຫອມແລ້ວກໍແຊບ. ນີ້ແຫຼະ ພຸ້ນແຫຼະ ແຫ້ງພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຈັ່ງຊິເອົາລົງເມືອບ້ານເຮົາ ສູ່ລູກສູ່ເມຍກິນ.
ໂອ້ ໄມ້ເຮົານີ້ນະ. ອ່ະ ທຸກຄົນເນາະ ພາລະກິດເຮົາກະໃນມື້ນີ້ກະສຳເລັດເສັດສິ້ນເນາະທຸກຄົນ. ເນື້ອທີ່ເຮົາໄລ່ມາ ເຮົາກະຍ່າງລົມຄວັນເບິດເນາະ ແລ້ວສຳເລັດແລ້ວເນາະ. ຄລິບຕົວນີ້ຈົບໃນມື້ນີ້ເນາະ. ຄລິບໜ້າຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ.